ขยี้อนิเมะขอเสนอสัประยุทธ์ทะลุฟ้า ภาคทวีปมัชฉิม ตอนที่ 183 สายตาเสี่ยวเหยียนหยุดนิ่งบนพัดเหล็กสีม่วง แล้วค่อยๆเลี้ยวหน้ามามอง ทางด้านหลังของเขาเป็นบุรุษหนุ่มชุดขาวผู้หนึ่ง บุรุษแยบยิ้มอบอุ่น เพียงแต่รอยยิ้มนี้สะท้อนความไฉไรจางๆ ด้านหลังของบุรุษชุดขาวผู้นี้ ยังมีผู้สูงวัยอีก3คน และผู้สูงวัยทั้ง3คนนี้บอกได้เลยว่าไม่ธรรมดา เสี่ยวเหยียนยังรู้สึกแปลกใจ เพราะ2คนเป็นถึงระดับบรรพบุรุษ8ดาว คนหน้าสุดนั้นเป็นผู้แก่งกล้าระดับเซียนพยุทธสำหรับผู้สูงวัยคนนี้แล้วมองไปก็เหมือนกับคนแก่คนหนึ่ง แต่เสี่ยวเหยียนสามารถจับสัมผัสได้อย่างชัดเจนว่าผู้สูงวัยคนนี้ไม่ใช่ธรรมดา เขาบรรลุถึงระดับเซียนพยุทธแล้ว การแทรกแซงการซื้อขายถูกขัดจังหวะทำให้ผู้คนนั้นหันมามองแถวนี้เป็นตาเดียวกัน แต่หลังจากเห็นผู้สูงวัยทั้ง3คนนั้น พวกเขาเองก็รู้สึกตกใจออกนอกบ้านกลับมีผู้แก่งกล้าติดตามถึงระดับนี้ แปลว่าคนกลุ่มนี้ไม่ธรรมดาแน่ ฮ่าฮ่าสหายท่านนี้ ราคาที่เจ้าเสนอข้าสามารถเพิ่มเป็น2เท่า มอบแผ่นสำริดนี้ให้ข้าได้หรือไม่ เสี่ยวเหยียนก็จ้องมองไปที่บุรุษชุดขาวและพูดว่า ไม่ได้ หลังจากพูดจบเขาก็ดีดพัดเหล็กสีม่วงเบาๆ พลังสายหนึ่งพุ่งทะยานเข้าใส่พัดเหล็ก แล้วยื่นมือไปคว้าแผ่นสำริดเอาไว้ เสี่ยวเหยียนถึงกับลงมือกระทันหันแบบนี้ บุรุษชุดขาวนั้นเองก็ตกใจ แต่เขาเองก็นับว่ามีความสามารถอยู่บ้าง เขาทำการดีดพัดทีหนึ่ง พัดก็ขี้กากออกมากลายเป็นใบมีด หลังจากนั้นฟันไปที่มือของเสี่ยวเหยียนสำหรับการตอบโต้อย่างเผ็ดร้อนของบุรุษชุดขาวนั้น เสี่ยวเหยียนกับสีหน้าไม่เปลี่ยนแปลง หลังจากนั้นก็ดีดแผ่นสำริดทีหนึ่ง เปลี่ยนจากนิ้วมือให้กลายเป็นฝ่ามือตบใส่พัดเหล็กนั้นดังแรง หลังจากเกิดเสียงทึบต่ำขึ้นมา ภายใต้ฝ่ามือเสี่ยวเหยียนนั้น พัดเหล็กถึงกับถูกกดกำราบเอาไว้ ในจังหวะที่บุรุษชุดขาวพยายามจะดึงพัดเหล็กออกมากลับเจอแข้งมหาภัยของเสี่ยวเหยียนเตะขึ้นมา และการเผชิญหน้ากับแข้งที่ทรงพลังของเสี่ยวเหยียนแบบนั้น เขาจำเป็นจะต้องถอนตัวออกจากพัดเหล็กดังกล่าว หลังจากนั้นก็หลบการโจมตีเสี่ยวเหยียนไปได้อย่างรวดเร็ว เด็กน้อยโอหัง จังหวะที่บุรุษชุดขาวนั้นพุ่งออกมา ผู้สูงวัยระดับบรรพบุรุษ8ดาว2คน ด้านหลังก็ ก้าวเท้าออกมาเบื้องหน้าบุรุษชุดขาว ฝ่ามือสองข้างนั้นประหนึ่งกรงเล็บตะปบเข้าใส่คอของเสี่ยวเหยียน และทันทีที่สองคนนั้นออกโรงเสี่ยวอี้เซียนกับเสี่ยวพิเทียนหัวก็ปรากฏตัวต่อหน้าเสี่ยวเหยียนเช่นเดียวกัน เสี่ยวอี้เซียนหลังจากนั้นนางก็ทำการดีดนิ้วทีหนึ่งทำให้มีไอพิษสองกลุ่มพุ่งทะยานไปหาสองคนนั้น ผู้สูงวัยที่เป็นระดับเซียนพยุทธที่ปกติไม่มีการเคลื่อนไหว กลับต้องมีใบหน้าเปลี่ยนไปเมื่อเจอกับควันพิษเบาบางดังกล่าวนั้น เขาทำการงอฝ่ามือเล็กน้อย สกัดกั้นไอพิษสีเทาดังกล่าวไว้ แม้ควันสีเทานี้ถูกสกัดแต่กลิ่นคาวของพิษที่อยู่ในนั้นก็ยังคงแพร่กระจายถึงผู้อาวุโสทั้งสองคน และทันใดนั้นปราณยุทธในกายของพวกเขาก็เหมือนจะเกิดการติดขัดขึ้นมา พวกเขาพยายามเร่งสกัดสิ่งที่กำลังคุ้งพล่านอยู่ในกายของเขานั้น อย่างไรคิดจะใช้กำลังแย่งชิงกันหรือมอบบทเรียนให้กับตาแก่สองคนนั้น เซียวอี้เสียนก็มองไปที่บุรุษชุดขาวกับตาแก่หน้าเฉยเมยคนนั้น หลังจากผู้สูงวัยสองคนถูกช่วยเอาไว้โดยผู้สูงวัยระดับเซียนพยุทธได้สำเร็จ พวกเขาก็เพิ่งรู้ว่าตอนนี้สถานการณ์ไม่ได้อยู่ในการควบคุมของเขาแล้ว ถึงแม้ว่าพวกเขาจะมีระดับพลังที่อ่อนด้อยก็ตาม แต่พวกเขารู้ว่าสองคนที่อยู่เบื้องหน้าเซียวเหยียนนี้ คือระดับเซียนพยุทธตัวจริงเสียงจริง เหมือนรอบนี้พวกเขาจะหาเรื่องผิดคนซะแล้ว บุรุษชุดขาวนั้นจ้องมองเซียวอี้เซียนวับหนึ่ง หลังจากนั้นก็หันมากล่าวกับเซียวเหยียน ผู้ต่ำต้อยเฉินเสียน สำนักเสียนหมิง เรียกถามนาปกรณ์ผู้สูงส่ง สำนักเสียนหมิง พอได้ฟังแบบนี้เซียวเหยียนเองก็เหมือนจะรู้จัก เวลานี้เขาเริ่มรู้จักกลุ่มอิทธิพลในทวีปมัชฌิมเนี่ยมากยิ่งขึ้น สำนักเสียนหมิงที่ว่านี้มีชื่อเสียงไม่ด้อยไปกว่าหุบเขาปิ้งเหอถึงขั้นยังเหนือกว่าเล็กน้อย เพราะเบื้องหลังของสำนักนี้ ก็คือหนึ่งในสองสำนักที่มีชื่อเสียงมากมาย และดังไปทั่วมหาพิภพ นั่นก็คือสำนักเทียนหมิงนั่นเอง กลุ่มอิทธิพลในทวีปมัชฌิมนี้รู้สึกเหมือนว่าจะมีอะไรที่ซับซ้อนมากกว่านั้น หนึ่งตำหนักหนึ่งหอคอยสองสำนักสามหุบเขาหอจตุรทิศที่ว่านั้นไม่อาจจะครอบครองทั้งมหาพิภพเอาไว้ได้ ในทวีปมัชฌิมแห่งนี้ต้องบอกว่าใหญ่โตมโหฬารเป็นอย่างมาก แล้วเหล่าบรรดากลุ่มอิทธิพลที่เก็บซ่อนตัวเหล่านั้น บางกลุ่มอิทธิพลมีขุมกำลังเทียบเท่ากับกลุ่มอิทธิพลที่กล่าวมาข้างต้นด้วยเช่นเดียวกัน อย่างเช่นตระกูลกู่เป็นต้น ต่อให้ไปตำหนักเจตพูดหรือขอคอยโอสถ ก็ไม่กล้าไปเหยียมกับพวกเขา สำนักเทียนหมิงที่ว่านั้น มีสำนักบริวารอยู่ทั้งหมด3สำนักด้วยกัน เรียกว่า3สำนักบริวาร และสำนักเซียนหมิงนั้นก็คือหนึ่งในนั้น ขุมกำลังของสำนักเซียนหมิงเรียกว่าใกล้เคียงกับภูเขาปิ้งเหอ แต่ต่อให้ไม่ไว้หน้าสำนักเซียนหมิง ก็ต้องไว้หน้าสำนักเทียนหมิงที่ดำรงอยู่มาตั้งแต่พันปีที่แล้ว แค่ชนชั้นไร้นามเท่านั้น ไม่รบกวนผู้สูงส่งใส่ใจ แผ่นสำริดชิ้นนี้เป็นข้าต้องตาก่อน ยามนี้ยังไม่คิดยกให้ผู้ใด แม้ทราบว่าสำนักเซียนหมิงไม่ใช่พวกที่อ่อนแอแต่เซียวเหยียนเองก็ไม่เคยอ่อนข้อให้กับใครเช่นเดียวกันโดยเฉพาะคนที่มากางใส่เขาก่อนสำหรับคำตอบที่ไร้ความเกรงใจแบบนี้ใบหน้าของบุรุษชุดขาวเองก็เคร่งขรึมตามด้วยเขาหัวเราะคำหนึ่ง แล้วก็มองไปที่ผู้สูงวัยโกโรโกโสเนื่องจากว่าแผ่นสำริดนั้นไปตกอยู่ในมือผู้สูงวัยตอนที่เสี่ยวเหยียนดีดมันไป ขอเพียงเจ้าแลกแผ่นสำริดกับข้าไม่ว่าเขาเสนอราคาเท่าไหร่ข้าเพิ่มให้เป็น2 เท่า สำหรับวาจาอวดรวยของเฉินเสียนนั้นเรียกสายตาคนสนใจไม่ใช่น้อยไอเด็กนี่รู้จักแต่ใช้เงินแต่ไม่รู้ซะแล้วว่านักปรุงโอสถเงินไม่สามารถใช้ซื้อได้ทั้งหมด ผู้สูงวัยโกโรโกโสดังกล่าวพอเห็นแบบนั้นเขาก็นึกสนุกขึ้นมาเลยทำการมองไปที่เสี่ยวเหยียนและโยนแผ่นสำริดให้พร้อมกับพูดว่าเรื่องราวใดๆล้วนมีก่อนมีหลังเราตาแก่มิใช่คนหน้าเงินในเมื่อรับสิ่งของไว้แล้วข้าย่อมไม่อาจขายให้ผู้อื่นได้ รับแผ่นสำริดไว้เสี่ยวเหยียนเองก็ยิ้มพร้อมกับประสานมือตอบผู้สูงวัยคนดังกล่าวผู้สูงวัยโกโรโกโสคนนั้นก็พูดว่าที่นี่เป็นเขตปกครองของหอคอยโอสถข้าไม่เชื่อหรอกว่ายังมีใครเกะกะระรานที่นี่ได้อย่าว่าแต่สำนักเสียนหมิงต่อให้เป็นสำนักเทียนหมิงรุดมาก็ต้องสงบเสงี่ยมเจียมตนได้ยินคำพูดนี้ของผู้สูงวัยโกโรโกโสทางด้านเฉินเสียนเองก็ไม่พอใจแต่ทำอะไรไม่ได้ทำได้แค่มองหน้าเขาแล้วกลับมามองเสี่ยวเหยียนอีกครั้ง ผู้สูงส่งมีสหายเพิ่มขึ้นคนหนึ่งหนทางก็มากขึ้นสายหนึ่งการร่วงเกินผู้อื่นเพื่อสิ่งที่ไม่รู้ที่ไปที่มากลับไม่ใช่เรื่องฉลาด เสี่ยวเหยียนกับยิ้มและเก็บแผ่นสำริดนั้นต่อหน้าต่อตาขออภัยข้าคิดว่าคงไม่มีวาสนาคบหาท่านเป็นสหายสิ่งนี้ข้าต้องการเช่นกันแต่ถ้าท่านรอได้เมื่อข้าศึกษาวิเคราะห์เสร็จแล้วบางทีอาจกำนันให้ท่านโดยไม่คิดเงินแม้แต่บาทเดียวหลังจากพูดจบเสี่ยวเหยียนก็ประสานมือต่อผู้สูงวัยคนนั้น เสี่ยวเหยียนกำลังจะเดินออกไปแต่ผู้สูงวัยก่อนหน้าที่เคยถูกเซียวอี้เซียนเล่นงาน กลับมาปิดทางเดินเอาไว้ ทำให้ตอนนี้เสี่ยวเหยียนเริ่มโมโหหลังจากนั้นไม่นานกลิ่นอายทรงพลังก็ปรากฏขึ้นสองสาย ในสามลมหายใจไม่ใส่หัวไปก็ตายที่นี่ดวงตาของเซียวอี้เซียนเป็นสีม่วงเทาจ้องมองทั้งสองคนนั้นในน้ำเสียงเองก็เอิบอาบด้วยความ ฆ่าฟันผู้คนในที่นี้พอเห็นพลังสภาวะระดับเซียนพยุทธถูกปลดปล่อยออกมาพวกเขาก็รีบมามุงดูกันต้องบอกว่าคนที่ขึ้นสู่ที่นี่ได้ส่วนใหญ่แล้วเป็นพวกที่มีสายตาเฉียบคมหรือไม่ก็ มีพลังฝีมือที่ไม่อ่อนด้อยดังนั้นพอเห็นระดับเซียนพยุทธจึงไม่ค่อยตื่นเต้นมากนักเห็นจนชินแล้ว เผชิญหน้ากับกลิ่นอายที่น่าเกรงขามสองสายนั้นผู้สูงวัยทั้งสองคนทำได้เพียงแค่ถอยกายออกไปเท่านั้นพวกเขารู้สึกว่าถ้าพวกเขาไม่ถอยออกมารับรองว่าพวกเขาจะต้องทิ้งชีวิตเอาไว้ที่นี่อย่างแน่นอนเซียวเหยียนมองผู้อาวุโสทั้งสองคนนั้นแวบหนึ่งหลังจากนั้นก็หันไปมองทางด้านเฉินเสียนที่รีตาอยู่ทั้งสองคนในสบตากัน อย่ามาหาเรื่องข้าอีกหาไม่เจ้าอาจจะออกจากเมืองตานเฉินแบบไร้ลมหายใจเชื่อข้า หลังจากพูดจบเขาไม่สนใจสีหน้าของเฉินเสียนหมุนตัวเดินลงบันไดไปทันทีเซียวอี้เซียนกับเซียนพิเทียนหัว เย่จงก็รีบเดินตามไป เฉินเสียนเนี่ยจ้องมองเงาหลังเซียวเหยียนด้วยความดุร้าย เมื่ออีกฝ่ายหายลับไปแล้วเขาเองก็พูดว่าเสียนเหล่าสืบประวัติคนกลุ่มนี้เฮ้อเฮ้อเรื่องจำพวกถูกคนอื่นข่มขวัญเช่นนี้เราในน้อยเพิ่งเคยประสบเป็นครั้งแรกน่าสนุกจริงๆพวกเสี่ยวเหยียนเดินลงบันไดมาอย่างสบายเลยแล้วมาเดินถึงบันไดชั้นขั้นสุดท้ายเนี่ยเสี่ยวเหยียนก็หันมาหาเย่จงแล้วพูดว่าผู้อาวุโสเย่จงยังวิตกงั้นหรือ พอได้ฟังทางด้านเย่จงเองก็อดจะยิ้มแบบแห้งๆไม่ได้ สำนักเสียนหมิงมีขุมกำลังแข็งแกร่งนึกไม่ถึงจะมาพบเจอที่นี่ ดูจากองครักษ์รอบกายของบุรุษชุดขาวนั้นคิดว่าคงมีฐานะไม่ต่ำทรามในสำนักเสียนหมิง วันนี้ร่วงเกินเขาด้วยนิสัยมีแค้นต้องชำระของสำนักนี้เกรงว่าคงไม่เลิกลาโดยง่ายแน่ๆเซียวเหยียนได้ยินแบบนั้นก็ยิ้มนี่เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้แต่ก็ไม่ต้องวิตกเกินควรหากพวกเขามาราวีข้าจะต่อกรเองเวลานี้เสี่ยวเหยียนมีคุณสมบัติกล่าววาจาแบบนี้ออกมาด้วยพลังฝีมือเขาหากระเบิดพลังแบบเต็มที่ไม่ต้องเกรงกลัวใครก็ตามที่ต่ำกว่าระดับเซียนพยุทธลงมาหรือถ้าถึงขั้นก็ตาจนบัวเพลิงอะไรกันหนึ่งดอกนั้นต่อให้เป็นระดับเซียนพยุทธก็อาจจะบาดเจ็บเกือบตายได้ยิ่งไปกว่านั้นตอนนี้ข้างกายของตัวเสี่ยวเหยียนนั้นมีระดับเซียนพยุทธถึง2คนด้วยกันขบวนทัพระดับนี้เทียบเท่ากับกลุ่มอิทธิพลอันดับต้นๆของทวีปมัชฌิมเลยก็ว่าได้ต่อให้หลินเสียนนั้นจะมีกลุ่มอิทธิพลแข็งแกร่งอยู่เบื้องหลังเขาแต่เสี่ยวเหยียนไม่ทางยอมส่งมอบของให้กับใครง่ายๆแน่นอนดังนั้นทั้งสองคนจะมีความขัดแย้งกันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเย่จงพอได้ยินแบบนี้ก็ไม่พูดอะไรอีกเขาเองก็ได้เห็นขุมกำลังที่อยู่เบื้องหลังเสี่ยวเหยียนแล้วว่าเสี่ยวเหยียนมีขุมกำลังที่แข็งแกร่งมากขนาดไหนถึงขนาดไม่เกรงกลัวหุบเขาปิงเหอและทำให้พวกเขานั้นถอนทัพออกไปได้ สำหรับความคิดเย่จงนั้นเสี่ยวเหยียนเองก็ไม่รู้หรอก หลังจากลงจากบันไดแล้วพวกเขาก็เดินดูชั้นสองอีกรอบหนึ่งจนกระทั่งเจอกับแผงที่ซินหลันนั้นทำการจับจองเอาไว้ โอเคครับเจอโอกาสหน้าคลิปหน้าขอบคุณครับ